สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame ครับผมวันนี้ตู้ใหม่ของเกม Genshin Impact เข้าแล้วนะครับ ก็คือตู้ของ Albedo ครับผมนี่เลย แล้วเราทำการเปิดทั้งหมดครับ 20 roll ครับผม แต่เปิดทีละ roll นะทำไมเปิดน้อยจังทำไมเปิดทีละ roll ล่ะ ก็งบมันมีแค่นี้อ่ะจะเอาจากไหนมาใช้เยอะแยะเนี่ยมันอยู่ 3,200 เพชรเอง เป้าหมายครับ ขอ Bennett ตัวเดียวพออย่างอื่นไม่เอา ฟิชไม่เอาซูโคสไม่เอา ขอ Bennett ตัวเดียวพอ เพราะอยากได้ C1 ครับ ตอนนี้เราเปิดไปทั้งสิ้นครับผมนี่ครับปืดไม่ใช่สิ เปิดตรงนี้นี่ประวัติครับผม เราเพิ่งจะผ่าน pity rate ของ4ดาวมาครับ แปลว่า 20 roll ครับ ออกแน่ๆ2ตัว ไม่เอา Albedo นะฮะ ไม่เอา Albedo มา เริ่ม อันแรกครับ ฟ้า คือเกมนี้บอกเลยนะว่า rate มันโหดร้ายอ่ะ เพราะว่าขนาดผมเปิดอย่างนี้เนี่ย เห็นป่ะ เมื่อกี้เนี่ย ฟ้าแบบไม่มีหวังอะไรเลย ไปที่2ครับ ปั๊บ ฟ้าครับผม ไม่ต้องลุ้นกันมากครับ เลยอยากจะคุยกันเพลินๆนะฮะวันนี้คือทุกคนบอกว่าอยากได้ไอเนี่ย Bennett 5ดาว Albedo ที่ตัวแถมนะฮะ องค์ชายช็อกขาวครับผม ใบที่3ปุ๊บ ฟ้าครับผม โอ้โห rate up ยังคงเป็นเรื่องโหดร้ายของเราเหมือนเดิมนะฮะ ใบที่4ครับ เอ้ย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 ฟ้า เอ้ย เป็นงั้นน่ะ ไม่ค่อยจะดูตื่นเต้นเลยเนาะ คือแบบฟ้าล้วนๆไม่รู้จะพูดอะไรให้ตื่นเต้นดี อันนี้คือปึ๊บ <laughs> 5แล้วเนาะ5แล้วใช่ป่ะ5แล้ว ยังไม่มีแววของ4ดาวเลย คือจริงๆ4ดาวตัวนี้คุ้มหมดนะ เดี๋ยว อย่าเรืองแสงเยอะ คือตอนนี้ทุกคนอาการเดียวกันคือกลัวเรืองแสงเยอะครับ เดี๋ยว Albedo มา ต่อไปอันที่7ครับ โอ้โห นี่ rate up ตู้ฟ้าบอกเนี่ย ไม่คิดจะให้4ดาวกันบ้างเลยเหรอ ลูกที่8รอลูก10เลยแล้วกันนะ โอ้โห ลูกที่9เฮ้ย เฮ้ย โอเค ม่วง ซูโครส <laughs> เอาวะก็ยังดี น้องน่ารักครับ โอเค เดี๋ยวมีโอกาสได้ปั้นทีมซูโครสแน่ๆเลยฮะ ตอนนี้น้องซูโครส C1 แล้ว โอเค ก็แปลว่าเราเปิดไป9ทีเนาะเมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะ9 เอ้ยอย่าไปยุ่งกับตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมัน อันนี้ยังไม่ขึ้นของเดือนนี้หมดแล้ว9ทีครับได้ซูโคสมาแปลว่าเหลืออีก10ครั้งเพื่อลุ้นสีดาวอีกตัวหนึ่ง ไป ขอ Bennett สวยๆ ฟ้าบางทีมันชอบทำเอฟเฟกต์ลุ้นน่ะเราก็แบบลุ้นไปด้วย ซูโคสนี่ถ้าเกิดC2ก็เล่นได้นะฮะผมว่าตอนนี้เนี่ยคือ ถ้าเกิดเป็นซูโคส อีกตัวหนึ่งก็โอเคผมจะทำซูโคสเล่น2ละ3ทำไมกล้าเปิดตู้นี้เพราะว่า เราหลุด เอ้ยไม่เราไม่ได้หลุด rate เลยตู้ก่อนแล้วได้จงลี่แล้วแปลว่าตอนนี้เนี่ย อีกไกลอาจจะ pity rate ไอ้ที่ pity rate คืออะไร pity rate คือ90 โลแล้วการันตีแหละ 4ถ้าเป็น pity rate อาจจะเซ็งมาก เวลาที่มันเรืองแสงนะกลัวสีส้ม สีส้มมานี่คือจบเลยนะ นับ pity rate ใหม่นะ5เฮ้ย โอ้ม่วง Bennett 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 มาแต่ดาบอ่ะ โอ้ย อย่างเซ็งเดี๋ยวนะโอ้เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย9 10เอางี้4ดาวอีกอันหนึ่งก็เลิกแล้วกันเพราะว่านี่ได้มาแล้ว4ดาว2อันก็คือได้ตัวของซูโคสกับดาบมา แต่แม่งเจ็บใจว่ะนึกว่า Bennett จะมา3ดาวมาให้ช้ำใจ เล่นๆเลยว่ะ Bennett หน่อย Bennett หน่อย มาหน่อย Bennett ยกมือไหว้แล้วอะ เกมบอกกูไม่ใช่คนพุทธมึงยกมือไหว้ไปก็เท่านั้น อีก5ทีเหรอ ไม่ได้ pity rate ด้วยนะอย่างนั้นเนี่ยไอ้6ที6ที แป้ง อ่ะคราวนี้เหลือ5ทีของจริงแล้วครับ มีโอกาสที่จะจบแบบไม่มี4ดาวเพิ่มเติมนะตอนนี้ ซึ่งไม่ชอบอารมณ์อย่างนี้เลยอ่ะมันเสียว คือมันจะเกิดความหงุดหงิดที่แบบไม่ออกนี่ร้องนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ฟ้า ออกทีก็ออกให้มันเป็นตัวละครดีว่าซูโคสอีกตัวหนึ่งก็ได้ตอนนี้ในใจนะซูโคส Bennett อะไรก็ได้ตัวหนึ่ง ซูโคส Bennett ซูโคส Bennett ฟ้าแบบ ฟ้าเกลือฟ้าเกลือไม่ work เลย อีก3ที ขอดีๆเถอะได้โปรดขอดีๆเถอะได้โปรดปกติไม่ทำไรคลิปกาชานะเจ็บปวด โอ้อันนี้ไม่มีลุ้นเลยอะ บอกมือ bye bye อีก2ที อีก2ทีเท่านั้น เฮ้ย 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 ไอ Bennett C1 กูจะมาไหม ที่สุดท้ายครับผม มาหน่อย Bennett C1 ขอ C1 ได้โปรด ได้โปรด Bennett โห กัดฟัน เดี๋ยว มันยังไม่จบ อย่างน้อยขอแบบจบที่ ตัวละคร4ดาวก็ยังดี ไปที่ ร้านค้าไปมอน เรายังไม่เลิก ยังไม่จบ นี่อันนี้ อินเตอร์วิน 2อัน พอ 2อันพอ เอาให้ครบ เอาให้ครบ มา คราวนี้การันตีแล้ว ยังไงก็ได้ 4ดาวไม่ 4ดาวแน่ๆ 2อัน จัดไปครับผม ลูกที่9โอเค Bennett เบนเน็ต เบนเน็ต น้องสุโขนี่รักผมว่ะ เฮ้ยไงงั้นนะสุโขจ๋า ไม่ต้องยิ้มให้ป๋าเลยอ่ะ จะให้ป๋าปั้นใช่ไหมได้เดี๋ยวป๋าปั้นให้ โอ้โห Bennett ผมไม่มา นี่เปิดไปเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้20ใช่ป่ะ บวกไปอีก2 22 ได้4ดาวมา 3ครั้งก็คือซูโคส2แล้วก็ดาบเล่ม1แม่ ไปที่ตัวละครครับ ผมก็คงต้อง ยอมรับแต่โดยดีนะฮะว่าซูโคสเขาจะมาหาผม เอ้าอะไรขึ้นเต็มเลย อ๋อ เดี๋ยวมันได้นั่นด้วยดิ ใช่ป่ะ ได้ไอ อะไรนะ ที่ว่าทำเวลแล้วมันจะได้ เพชรอ่ะ เดี๋ยวทำคลิปต่างหาก อันนี้ อ่ะ ไปส่ง ให้น้องซูโคสก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาตรงนี้ก่อน กลุ่มดาวผมได้อะไรมาบ้าง นี่ครับ ไอ้ท่า 6308 เนี่ย เพิ่มจำนวนการใช้ได้1ครั้งครับผม เปิดใช้งาน ซูโคสนี่ C0 ใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น C2 เนี่ย จะเริ่มเก่งละ ระยะเวลาของท่า 75 ไททูเนี่ย เพิ่มขึ้น2วินี่คือเจ๋งเลย ทำ6ดาวดีไหม คือ3ดาวเนี่ย ต้องเริ่มเป็นตัว damage แล้ว 4ดาว 4ดาวใช้ได้ ลด cooldown ท่า 6308 ลง 6ดาวนี่คือดีเลย ถ้าจะเอาซูโคสก็ 2ดาว 4ดาวแล้ว6ดาวครับผม แต่2ดาวก็โอเคแล้วล่ะ เอาไว้แบบทำ combo ธาตุพอ โอเคครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สรุปว่าไม่ได้ Bennett ครับผม โอ้ไม่เจ้า 20 โลผม ซูโคสมา2คนเลย คิดถึงผมมาก สักวันคงได้ทำคลิปรีวิวซูโคสนะฮะ ตามนั้นครับ เดี๋ยวขอดูนี่นิดนึงก่อนจากกัน ผมจะดูว่าพรสวรรค์ซูโคสใช้อะไรทำ อุ้ย ยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า ไอ้ยาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันทั้งนั้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Thaimetagame สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไหนว่า Bennett